แล้วก็แท่นตัวนี้จะเป็นแท่น FUSO เป็นแปดน็อต เบรกน้ำมันครับ คนที่เป็นหกล้อจะไปแปลงเป็นสิบล้อแท่นเตี้ยนี่มาเอาได้เลย แล้วก็นี่เป็นเพลาท้ายรถ test นะ เป็น GIGA หกล้อ เป็นรถ test สภาพป้ายแดงเลยนี่
คือใหม่ๆอย่างเงี้ยเลยนะ
อ่าใหม่เลย เป็นรถ test อะวิ่งไม่กี่โลอะแล้วก็ต้องทำลายหัวทิ้ง เราก็เอาช่วงล่างมา แล้วก็นี่ก็เป็นแท่นรถ test เหมือนกัน เป็น อิสุ GIGA เมื่อกี้หนึ่งตัวนี่ตัวที่สอง เป็น GIGA อ่าแปดน็อตเตี้ยครับ เป็นเบรกแห้ง ถ้าจะแปลงจากหกล้อเป็นสิบล้อแท่นเตี้ย ไว้บรรทุกพวกรถแมคโครรถเกี่ยวอะไรมาเอามาแปลงได้เลยครับ